ส่วนทางด้าน แปดห้า วาย ฮะมาในระบบสองสามหนึ่งฮะทิ้งหน้าพี่โดไว้คนเดียว
โอ้โหเลยพี่
มองข้างใน หักข้อนี้ยังติดฮะ บอลอยู่ที่พี่โบ๊ทตอนนั้นมีอยู่สามคนสามลุมหนึ่ง ขยับช่วยกันใหม่ ตวัดมาพี่เจนบอลสวย แล้วสายตวัดมาพี่เติ้งหมุนยิงเรียบแล้วยังไม่เข้าโอ้โห นึกว่าเข้าไปแล้วฮะ ที่ทีมวายฮะบอลอยู่ตรงกลางในแดนตัวเอง พาล้อหนีขึ้นมา ใช้ความใหญ่พาบอลขึ้นบล็อกมา เสียบอลกับเขาพี่โบ๊ทพาขึ้นมาแล้วยิงไกลตรงนี้ไม่ตรงฮะห่างไกลเลย โยกตรงนี้มงเชีย ยังได้ทุ่มกดดันต่อเนื่องฮะพี่ทีมวาย ให้กับพี่ผี control บอลลงได้ พี่โหดขยับแล้วขวาสุดโหดทัดได้แล้วลงยิงไกลตามค่ะ บนข้างบนมีกันสามคน สามต่อสองพี่โดจะไปไหน บอลมันไปทางนั้นไม่ได้ละอยากเอาออกขวาสุด มาที่พี่ผีตรงกลาง ยิงซ้ายตรงนี้โอ้โหภาพผ่านไปฮะ
ขา
ขวาสุดพี่โบ๊ทขยับแล้วยังไม่ให้ฮะยังมีตัวประกบพี่นัทยังประกบติดอยู่ยังให้ไม่ได้มาดีพี่เรื่อง เรื่องเรื่องใจความใหญ่บางคนโอ้ใหญ่เยอะใหญ่ฮะ แล้วยิงยัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบ พี่ผีเข้าไปช่วยขยับข้างใน บอกให้เพื่อนวิ่งโอ้โหชี้แบบโทนี่โค้ดแล้วลูกนี้จริงติดเซฟ แล้วก็พี่ไหนเคลียร์ไหมโอเคออกหลังไปฮะ ปล่อยมาตรงนี้ครับ
เดี๋ยว ลงตัว ยังไม่ลงเลย
ยังไม่จับเลยฮะบอกสวยไว้ก่อนฮะ
ไอ้เชี่ย
วันนี้ต้องดีๆหน่อยฮะ
นี่มันภาคเผื่ออนาคตนี่หว่า
แล้วมาข้างหน้าแล้วให้พี่จับบอลสวยเนี่ยฮะเป็นไงฮะผมบอกบอกแล้วจริงเรียบร้อยโอ้โหเข้าไปเลยฮะอ๋อไม่ใช่
มาอีกแล้ว
แล้วโจ๊กมาที่พี่โบ๊ทโอ้โหเกี่ยวบอลขนาดนี้
เฮ้ย เฮ้ย
มาที่พี่เติ้ง น้ำหนักไม่ดีฮะพี่เติ้งช้าไปฮะ
นี่
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน เสมอกันใช่ไหม
เสมอ
ศูนย์ต่อศูนย์นะไม่มีใครทำอะไรกันได้เลย